สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ ปีนี่นะคะ ผลงาน คุณนายแปลงผักปลูกนะคะ ฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้นะคะ ป้าท้ายบ้านกับย่าชีเป็นคนปลูกนะคะปี นี่ก็ดาด้าเป็นคนปลูกนะปลูกตั้งแต่ครัวกลางอยู่ตรงนี้นะ นี่นะป้าท้ายบ้านเป็นคนชอบต้นกล้วยมากที่สุดเลยนะคะพี่ ป้าท้ายบ้านก็มาคนมาแต่งกิ่งนะ เนี่ยพริกออกดอกแล้ว รดน้ำ ออกดอก โอ้มะเขืองามแท้ๆพริกก็งามนะคะคืองามมากมากงามแบบ นี่นะคะ พวกเราก็จะอยู่กับสวนผักแบบนี้นะคะคือ โอ้ กะเพรา กะเพราก็ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะกะเพรา งามมากเลยนะคะสิ ก็ปีที่แล้วเนาะ น้องๆกินผัดกะเพราเก่งมากเลยนะคะที่ป้าที่บ้านกับ ดาด้าก็เอามาปลูก นี่ก็สงสัยจะเป็นยายให้นี่ปลูกหรือเปล่า ไอ้นี่เราไม่รู้ คงจะเป็นยายให้นี่ปลูกอะ นี่มะเขือเทศขึ้นเองนะ งามมากเลยนะคะมะเขือ นี่ตั้งแต่ไอ้นี่ปลูกใหม่หรือเปล่าไอ้นี่เราไม่รู้ มีแตงเรือนะคะแตงเรือมันขึ้นเอง นี่นะคะ นี่ มะเขือเปราะโอ้ออกลูกแล้วนะคะ มะเขือเปราะมะเขือเปราะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นพริกนะคะ ที่อ่าคุณนายแปลงผักมาปลูกตรงนี้ เลย เอฟ ซี ตั้งชื่อให้ คุณนายแปลงผักนะคะ เอฟ ซี ออกเม็ดแล้ว งามมากเลย นี่นะคะ เอฟ ซี มะเขือที่เราปลูกแล้วก็ภูมิใจเนาะ ก็มีป้าไทยบ้านกับย่าชีมาปลูกนะตรงนี้ นี่ กกทุเรียน อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเบามืดปูกระเบื้องกันต่อนะคะ เอฟ ซี อ่ะนี่นะคะ เอฟ ซี อยากเห็นเบามืดนี่นะคะ มาแล้ววันนี้เฝ้าโดมทั้งวันเลยไม่ได้มาเลย ไม่มีใครเฝ้าโดม
ยายที่ไม่อยู่เลย
ยาชีไม่อยู่พอดีแม่ดาขึ้นไปก็เพิ่งจะมีเพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้ก็มาตั้งมาเข้า
ใช่ ใช่ที่นี้เที่ยว
อืม <laughs> ยาชีหนีเที่ยวเหรอโอ
เออ้
ไม่บอกยาชีหนีเที่ยวนะคะ ฮะ นะ อย่างนี้มืดเขาเรียกปูอะไรปูซาลาเปา
ไอ้เรียกขุยขุยหนู
ปูปูอะไรนะ
ไอ้ปูนแบบขุยหนูขุยใช่แต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกัน
ปุ๋ยหนูเหรอเออ เออ
ขุยหนูขุยตุน
เออ
แต่ส่วนมากผมจะปูปูนเปียก
เออป้าทบ้านก็ทำปูนเปียกเขาเรียกปูซาลาเปา
ครับปูปูนเปียก
อืม
เทแล้วให้มันหมาดๆก่อนเทปูน
อืมใช่ใช่
เคาะได้ระดับแล้วค่อยทาปูนกาว
เออป๊อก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 
อันนี้ลุงแกทำอย่างนี้ก็เลยไม่อยากผสมหลายหลายอย่าง
อืม
ตัวนั้นมันจะอยู่กว่า
อืม มันไม่มีมันมันไม่มันจะแน่นปึ๊กเลยเด้
ใช่ครับอันนี้มันจะมีรูโล่ง
อืม
และลุงแกไม่เคาะลงด้วย
อืม
ของผมต้องเคาะลง
อืม ตีแปะแปะเอาเลย นี่นะครับนี่ นี่นะครับ นี่เอามือทำงานนะคะตีไม่ได้มาทำงาน
ทำไปเรื่อยๆไม่ได้เร่ง
ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ใช่อันนี้ก็จะเต็มแล้วนะคะสิ จิโก้ก็ยังอยู่นี่ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะคะสิ